นี่ครับปากรูปลาไหลครับ
ที่เราจะวางตรงนี้ตรงนี้ไม้แหย่นี่โอเค
นี่ตรงไม้แย่นี่ครับนี่เขาจะวางแล้วครับนี่ ตัวใหญ่มากตัวนี้ครับนี่รูปลาไหลนะครับ สำหรับท่านที่ ไม่รู้ว่ารูเป็นไงครับเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ นกก็เยอะครับนกร้องเต็มไปหมด
ง่ายอยู่โล่ง
แต่ถ้าเรากินก็โล่งแหละ
ปลาไผ่ครับ
งัดปุ๊บปะปุ๊บปะ
ปลาหมอนี่ตัวใหญ่นะครับตรงแถบเนี้ย
ใส่นี้เนาะ คุณเก็บไว้ในกล่อง
โอ้นั่นวิธีอ่ะ
นะครับปลาเริ่มตอนแล้วครับ
ไม่ต้องรอนานบอกงับมือเลยไม่ต้องรอนาน นี่สายกระตุกขึ้นมาแล้วสังเกตดูให้ดี ตัวใหญ่มันจะกินไม่ลึก
นั่น
ดึงละดึงละ ดึงมือละ
เริ่มดึงแล้วครับเนี่ยดูสายเอ็นครับดึงแล้วครับ
เอาละนี่ เอาละครับ
ดึง
กินไหมยังไง
เดี๋ยวว่ากินคากินคาตา
แล้วครับ
กินละกินคาตา
ตัวนี้ดึงแล้วครับ แป๊บเดียวครับดึงแล้วครับ
บอกมันกัดมือเมื่อกี้แหละ
ไอ้รูนี้ไหม
ดึง
นี่แหละ
นะครับดูสายเอ็นสังเกตสายเอ็นนะครับ เห็นเล็กๆครับดูครับสายมันเลื่อนครับ
ให้มันกินไหม
น้ำกลืนเข้าไปก่อนครับ
กินให้มันกินตามสบายของมัน
ยังไม่ตึงนะ
ตัวใหญ่กินไม่ตึงหรอก
นั่นน่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
บุญสังเกตดูสายนะถ้าสายกระย้อนมาคือมันจะขาย้อนเบ็ดเราออกมา
ดูสาย
นั่นน่ะ
ดึงแล้วครับดึงขวดลงแล้วครับ
ดึงขวดลงเลยเหรอ
ดึงขวดลงรูแล้วครับมีปลาไหลนะครับ
งั้นเข้าดูหน่อยวะ
ทำไมต้องเป่าควันด้วยเหรอไม่ใช่พึ่งนะ ไม่ตีพึ่งนะ
นี่ครับ ลุงดึงลงรูแล้วครับ
มันไง
นี่ครับ แผนกลุ้นแผนกลุ้นครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
อยู่เปล่าวะ อยู่
ตอนนี้ ดึงครับ
โอ้แสบตาเลย กัดกูใช่ไหม
เดี๋ยวมึงได้ไปกัดในหม้ออีกวะ
ดึงแล้วครับ
ฮะดึงนะ
ดึงไหม
ดึงแล้ว อู้ดึงแรงอยู่นะ
ล่อมัน เหมือนเหยื่อ เหมือนเหยื่อจะหนีค่อยๆดึงว่ามันยังมีตัวอยู่
นี่เป็นการล่อครับ
ถ้ามันตุ๊บเข้ามาแล้วก็
นี่ยังไม่กลืนใช่ไหมนี่
ต้องร้อยอ่ะ
ใส่เหยื่อเยอะป่าวะเมื่อกี้ปูน อยู่ที่ลูกศิษย์เราใส่เหยื่อเยอะถ้าใส่เหยื่อน้อยก็จะติดไว้ละ
เล็กกว่านิ้วโป้อยู่
ไม่ดังขึ้นดังคัดเลยวะ คือดิ
เอา <laughs> แต่ละคนเอาครีมมาด้วย
กึด
โหไม่ได้
มันไม่ดังกึดเลยเว้ย
เข้าไปแล้วหน้าดำหมดเลย
ตายละ
หน้าดำรอบหมดเลยใช่ไหมชัย ไม่ไหวแล้วผมอ่ะ เออนกไอ้แจ้แต้แวดนะ
ดึงครับปลาดึงครับ
ได้ยัง
ตอนนี้กำลังล่อมันอยู่ครับ
ได้ยัง
มันดึงแล้วนะครับโอ้ร้อนก็ร้อนครับเหงื่อก็เข้าตา
เอาเฮ้ยกินแล้วกินแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
นี่
ดังกึดมาทีละดังกึดละ
นี่
ฝังยัง
เขาละ เนี่ยเขาละคนเดิมแหละดูชุดซะก่อนเนี่ยชุดหมาน
มาครับ
เขาละ
มาครับ
ดังกึดสองกึดแล้วเว้ยสามกึดละ
สามกึดแล้ว
ฝังกันไหม
เขาจะรู้นะกึดคืออะไรเราไปรู้ภาษา หาเขานะครับ กึดคืออะไร
อุ้ย ปูน ขึ้นมาละ
เอาเขาดึงแล้วครับทีนี้ ดูการดึงครับนี่ การดึงครับ ต้องออกหัวใหญ่ครับโอ้ดีครับโอ้
อุ้ย ไอ้ปูน
ครับ
ไอ้ปูน
ดีครับดีครับ
โอ้ยจับดิ
จับล็อกไว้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 อย่าหลุด
ล็อก นี่ ตัวแรกของวันนี้
ล็อกไว้
เลือดใครอ่ะ
เลือดปลาไหล
อ๋อเหรอ
ล็อกไว้ปูนล็อกไว้ ไม่มีถุงมือ
ล็อกไว้
ล็อกไว้ล็อกไว้
ล็อกไว้
เอาลงไปลงไปเลย
ออกรวบทั้ง
เอาช่วยกันช่วยกัน
กิ่งไม้เนี่ยรวบทั้งกิ่งไม้
เอาช่วยกันปลาไหลตัวเดียวเอา
เอาล็อกไว้ เอาล็อกไว้ ล็อกไว้ล็อกไว้
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอา
ล็อกล็อกไว้อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
เอา นี่ โอ้ยลูกศิษย์วันนี้ทำงานได้ดีมาก
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ขาด
อย่าให้หลุด
ไปข้างบนไปข้างบน
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้อย่าให้หลุด
กัดมือได้
ล็อกไว้อย่าให้หลุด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 
หาถุงหาถุง เอาจากกันมือจากกันมือ
จะกัดเหรอ
อย่ากัดมือ
กัดไหม
เอาล็อกไว้ล็อกไว้เอายาล็อกไว้ ปลามันจะกัดมือครับมันดุ
สัมผัส
เฮ้ย
เอาเอ้ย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 เอาเอ้ยเอาเอ้ย
โอ้ยโอ้รองเท้าหลุดเอาไว้
ปลากัดมือ
เอาถุงมาถุงมาเอาถุงมา
วางนี่วาง เออไม่ไปไหนแล้ว
เอา
ดึงไว้ดึงไว้เดี๋ยวหลุด
ตัวแรกนี่
นี่นี่นี่ตัวแรกเขา นี่
จะกัดมือ
แหมมันจะกัดมือ
เนี่ยตัวเนี้ยมันงับมือเมื่อกี้
เดี๋ยว นี่ครับสำเร็จแล้วครับนี่